ในโอกาสที่ พี่ๆทั้งหลายจะเกษียณอายุราชการ ในนามของตัวแทนบุคลากรนะครับ
จะบอกว่าด้านหลังเวทีนะคะ ทีมออร์โธปิดิกเนี่ยแน่นหลังเวทีมากๆค่ะ วันนี้นะคะเขาจัดเต็มมากเลยค่ะ
ว้าย เสียงเด็กที่ไหนมาร้องไห้เสียงดังหน้าบ้านเรากันนี่ เด็กทารกนี่นาทำไมถูกทิ้งไว้ตรงนี้ ช่างน่าสงสารเหลือเกิน โอเอโอเอนะลูก ไม่เป็นไรนะ หากไม่มีใครดูแลเจ้า แม่จะขอเก็บเจ้าไว้เลี้ยงดูเอง ข้าขอตั้งชื่อให้เจ้าว่า แฮร์รี่พอตละกันนะ
ปีต่อมาเด็กชายแฮร์รี่ พอตเข้าเรียนมัธยมที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย และได้มีความสามารถในการเล่นกีฬา จึงเป็นที่หมายปองของสาวๆ หลังจากที่เด็กชายแฮร์รี่ พอตจบชั้นมัธยม ก็ได้ทำการสอบติดคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งมีความเก่งในด้านการกีฬา จึงได้มาเป็นนักกีฬารักบี้ของมหาวิทยาลัย
เฮ้ยโค้ชทางซ้ายดิโอเคส่งมาเลย เยี่ยมยอดสุดยอดเลย
เมื่อจบการศึกษาจากคณะแพทย์มช แฮร์รี่พจน์ก็ได้เรียนต่อสาขาเฉพาะทางที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และได้ผันตัวมาเป็นโค้ชรักบี้ให้กับทีมนักกีฬารุ่นน้อง จนคว้าชัยได้อย่างสำเร็จ จนมาวันหนึ่ง ในขณะที่แฮร์รี่พจน์เดินอยู่ในมหาวิทยาลัย
อุ๊ยขอโทษครับผม
โอ๊ยโอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
หลังจากที่แฮร์รี่พจน์ได้พบรักกับสาวสวยที่มีนามว่าศรีสุดา จนตกลงปรงใจแต่งงานเพื่อใช้ชีวิตด้วยกัน และได้กำเนิดบุตรชายสองคนด้วยกัน เมื่อมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ ก็ได้ย้ายกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลป่าแงะ หรือที่เรียกกันในปัจจุบันว่าโรงพยาบาลนครพิงค์ ศูนย์ความเป็นเลิศระดับชาติ และผู้รับบริการไว้วางใจ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งนายแพทย์แฮร์รี่พจน์ก็ได้ตรากตรำทำงานหนักด้วยกายและใจที่ทุ่มเทให้ผู้ป่วยได้หายจากการเจ็บป่วย สวัสดีครับคุณป้า เป็นอะไรอย่างมาข้านี่
โอ้ยป้าเจ็บหัวเข่ามาเจ้าหมอ
ไหนมาให้หมอตรวจกันเนาะ โอ้จะอี้นี่ต้องผ่าตัดนะครับ ป้าเจ็ด โอ อาร์ ผ่าตัดก็ต้องมีครับ ด้วยความทุ่มเททั้งกายใจ นายแพทย์แฮร์รี่พจน์จึงได้รับโอกาสให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานออร์โธปิดิก และได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่หนึ่งของโรงพยาบาลนครพิงค์ ไม่เพียงแต่ด้านวิชาการและทักษะการผ่าตัดที่สุดยอดแล้ว นายแพทย์แฮร์รี่พจน์ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นแพทย์ประจำตัวนักกีฬาทีมชาติไทยอีกด้วย นักกีฬายกน้ำหนักนะคะ อุ๊ย อุ๊ยนักกีฬาเจ็บแขนค่ะ ไหนให้คุณหมอดูหน่อยสิครับ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม
อนันตปัจชเยนะ
นักกีฬาเทควันโดต่อนะคะ น้องเทนนิสค่ะ ช่วงนี้กินเยอะไปหน่อยนะคะ อุ้ยน้องเทนนิสเจ็บแขนค่ะ คุณหมอช่วยด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังเป็นความสามารถแค่บางส่วนเท่านั้น นายแพทย์แฮร์รี่พอตยังมีความสามารถอีกเยอะแยะมากมายที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ และพวกเราชาวออร์โธปิดิกนครพิงค์ขอยกย่องและ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของแฮร์รี่พอตหน่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านเปิดได้เลยค่ะ และเดี๋ยว ท่านหมีเนยนะคะหนึ่งสองสาม
รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่หนึ่งครับท่านอาจารย์นายแพทย์ศิวสิทธิ์คุณกูลเริ่มจากที่ด้านบนเวทีครับเริ่มจาก big surprise นะครับจากท่านผู้อำนวยการเอ๊ะหรือว่าท่านนี้เป็นคนนะครับเอาทารกมาไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ จริงๆก็คือท่านน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะก็ไม่
Big surprise นะครับยังเหลืออีกหลาย big surprise นะครับ
ก็ Spirit of Orthopedic จริงๆเลยค่ะขอเสียงตบมืออีกครั้งค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครั บ สนุกหรือเปล่าครับสนุกหรือเปล่าครับถ้าสนุกขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆนะครับ
สร้างรอยยิ้มให้กับทุกท่านได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับการแสดง Spirit of Orthopedic ในครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้น้องหมีเลยกระแสต้องดอกแน่ๆเลยนะครับ